สวัสดีครับวันนี้เรามา ลองดูนะครับว่าเวลาน้องกันดั้มอ่ะตะกะขอกินขนมอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปกันดั้มกินขนมกัน ทำไมกันครับทำไมก่อน สวัสดีครับ Give me five Give me five ด้วย Give me five Give me five ไปกินขนมหนูต้องทำไงไปรอที่ไหนครับไปรอเร็ว ไปรอแล้วครับไปรอในบ้านแล้วครับ มากินขนมเร็วขอมือด้วย ลำบากยากเย็นนะกว่าจะได้กินขนมทีนึง เอาครับ โอเคคอยก่อนนะครับคอยก่อน คอยก่อนรอคำสั่งรอคำสั่ง รอคำสั่งนะครับ นะเมื่อไหร่อยากให้กินมา โอเคกินได้ เป็นไงครับ จบโชว์น้องกันดั้มวันนี้แล้วนะครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก ไม่ยอมบ๊ายบายแล้วครับเห็นขนมแล้วครับ บ๊ายบายแล้วนะครับ กันนะครับ ไม่สนใจแล้วครับ